หากจะบอกว่ารักรัก ไม่รู้ว่าจะเชื่อกันได้แค่ไหน เพราะการกระทำกับสิ่งที่พูดไป อาจจะไม่ค่อยตรงใจ อาจจะไม่ค่อยตรงกัน
แต่หากว่าเธอนั้นรักแล้ว ไม่เห็นต้องเหมือนใครสำหรับฉัน แค่รอยยิ้มบางๆแต่มีทุกวัน ก็ช่วยให้ฉันมั่นใจ ทำไมต้องเหมือนใคร
ฉันไม่ได้ซึ้งได้หวานไม่เหมือนคนรักกัน
ๆนั่นไม่ได้หมายความว่าเธอไม่จริงใจ
เป็นแค่ผู้ชายปากแข็งไม่เคย
ก็แรกก็เจอ นี่คือเรียนประถมด้วยกันที่ที่สิบหนึ่งครับ แล้วเขาก็ไปเรียนเฉลิมขวัญเป็นหญิงล้วน ผมเรียนโรงเรียนชายชายล้วน เจอกันอีกทีคือที่ธรรมศาสตร์ที่ เลี้ยงจังหวัดแต่ตอนนั้นจำไม่ได้เพราะว่า มันห่างกันตั้งหกเจ็ดปีแล้ว หลังจากนั้นก็
ไปเรียนวิชาคณะจีน
ก็เลยไปขอพวกขอชีตขอแนวข้อสอบอะไรอย่างงี้เขาเรียนทีหลัง
ไม่โทรมาบอกว่า
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวันสอบวิชา ไอ เอส นะมันตรงกับวันสอบวิชาคณะเขาพอดีเลยเขากับเพื่อนเนี่ย ไม่สามารถสอบวันนั้นได้ก็เลยไปขออาจารย์สอนทีหลังช่วยจดแนวข้อสอบให้หน่อย
เขาเรียกหาแนวข้อสอบไม่เรียกขอข้อสอบ
จดเลย <laughs> พูดจริง
แสดงว่านี่คือแคนที่ได้เขียนน้อยกว่านั่นแหละหลังจากนั้นก็เออเริ่มเริ่มคุยคุยกันมา คุยเป็นเป็นปีกว่า
แม้อาจไม่ได้บอกรักเธอทุกวัน
เหมือนแบบพอคุยไปคุยมาอย่างเงี้ยมันก็แบบรู้สึกดี จนแบบเหมือนวันหนึ่งก็แบบเริ่มสงสัย เออว่าแบบ ว่าเขาจีบเราหรือเปล่าหรือว่าแบบเขารู้สึกดีกับเราหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนแบบพอคุยไปเรื่อยๆมันก็เหมือนแบบผูกพันอะไรอย่างงี้
ผมมาเรียกของเกียร์
เออแต่มัน เราเราเหมือนปิงก็พูดว่า เออก็รู้สึกดีรู้สึกดีแต่ว่าแบบไม่เคยรู้สึกถึงขนาดว่าแบบถ้าวันหนึ่งต้องแบบเดินจับมือกันแล้วแบบ มันจะเป็นยังไงคือเหมือนแบบยังไม่เคยคิดไปถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยอืมเราก็เลยบอกว่า
ผมมาเรียกคิดแค่เพื่อน
แต่ที่ทำมันดูไม่ใช่แค่เพื่อนไง คุยจนถึงแบบประมาณตีสามตีสี่
ตีห้า
ตีห้า
ยังไม่จบเลยยังไม่ได้ข้อสรุป
เออเออปิงก็เลยบอกว่า เออเออเออนั้นแบบแค่นี้ก่อนก็ได้นอนก่อนแล้วพรุ่งนี้โทรมาปลุกเขาด้วยเพราะเขามีเรียนตอนเช้าเราก็เลยแบบงงว่าเอาพุ่งพูดแต่เมื่อกี้เองว่าแบบแค่นั้นก็หยุดคุยอะไรเงี้ยพอตอนเย็นปิงก็โทรมาว่าแบบเออเออเนี่ยแบบเหมือนดราม่าขับจะมีแบบไปนอกสถานที่ไปแบบไประยอง แบบไปด้วยกันไหมอะไรเงี้ย
ไอ้ช่วงที่ไป outing ก็จะ ตรงกับวันเกิดเขา ก็เลยเออไหนๆก็ไหนๆก็ให้ของขวัญวันเกิด ด้วยการขอเป็นแฟนริมทะเลเนี่ย ก็เริ่มคบกันตั้งแต่วันเกิดเขาวันที่สี่กันยาปีสองพันห้าเป็นต้นมา เออมันอาศัยความเข้าใจและอดทน ถ้าคือคบเป็นเพื่อนแต่แรกคุยมาเป็นปีแบบจนกว่าจะคบเนี่ยมันก็มันก็ไม่ยาก ก็คือ สังเกตง่ายๆเราเราคบเพื่อนเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเลิกกับเพื่อนใช่ไหมถ้าคบกับคนรักเนี่ยมันอาจจะมีหมดโปรโมชั่น ก็คบกับเพื่อนก็จะยืดมีอะไรก็คุยกันตรงๆคบจนรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมันแบบเออมันก็เลยไม่ได้คิดอะไร
แต่ความรู้สึกของฉันวันนั้นเท่านั้น
เหมือนปิงไม่ใช่คนหวานเหมือนแบบ ก็คือเสมอต้นเสมอปลายอะเขาจะแสดงออกด้วยแบบการกระทำเหมือนแบบในการแบบ take care เราอะไรเงี้ยอย่างแบบเมื่อก่อนเวลาจะไปไหนถ้าแบบนั่งแท็กซี่ใช่ไหมคะเขาจะให้เราขึ้นก่อน ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าแบบเออทำไมต้องแบบให้เราขึ้นก่อนเขาควรจะแบบขึ้นก่อนไหมอะไรเงี้ยเขาก็พูดบอกว่าแบบเพราะว่าคนที่นั่งหลังแบบคนขับแท็กซี่อ่ะมันน่าจะปลอดภัยกว่าเพราะเวลาแบบคนขับเอื้อมมาข้างหลังอ่ะมันจะเอี้ยวตัวมาแบบหาข้างหลังลำบากกว่าอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แบบสร้างความรู้สึกดีมาเรื่อยๆ ตาคุณ
ที่จำไปขึ้นใจก็คือว่าตอนตอนที่ไม่ได้คบกัน ตอนปีหนึ่งปีสองนี่แหละ บอกว่าชอบผู้หญิงใส่ตุ้มหู แล้วเขาไม่เคยใส่ตุ้มหูคือจิ๊บมันไม่เคยไม่เคยเจาะหูแล้วอยู่ดีวันดีคืนดีไปเจาะหูร้านทองมาเลือด ออกอะไรไม่รู้แล้วมาแล้วประเด็นคือไม่รู้เรื่องไง คือไม่รู้ว่าไปเจาะหูมาหรอก
ไม่ต้องเพื่อน
คือไปใส่ใส่ก้านอะไรมาเนี่ยแหละไม่สังเกตต้องมาเล่าด้วยเอาไปเจาะหูมาคือแบบคือไม่สังเกตไงเออ แต่ก็เออรู้สึกว่าเออทำให้ขนาดนี้ก็เลยเออโอเค
ก็อยากให้รู้ว่านับตั้งแต่วันนั้นทุกวินาทีของฉัน บอกกับฉันว่าโลกนี้มีเธออยู่ เพราะฉันไม่เคยรู้สึก อะไรมากมายเท่านี้